ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Maracon Bubble นะครับเกมนี้เป็นเกมหาเงินมาใหม่นะครับเชื่อว่าหลายๆคนยังไม่ เล่นนะทุกคนต่อคลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะมาสอนเพื่อนทำการเล่นละกันนะครับตรงนี้นะก็ผมเล่นมาสักพักแล้วแหละนะทุกคนคนก็เล่นไม่เยอะนะครับคนก็เล่นประมาณ หมื่นกว่าๆนะทุกคนหมื่นกว่าๆนะครับผมเห็นใน Play Store นะตรงนี้นะครับถ้าใครอยากลองเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันนะครับใต้ล่างคลิปนะสำหรับคนที่อยากลองเล่นนะครับเพียงแค่โหลดมาก็สามารถถอนเข้ากระเป๋า Wallet ได้ทันทีเลยนะทุกคนตรงนี้นะครับก็เกมนี้นะครับก็ว่า ถือว่าเล่นง่ายอยู่นะถือว่าเล่นง่ายอยู่นะสำหรับเกมนี้นะครับนี่ เดี๋ยวผมกดให้เพื่อนดูนะ นี่ผมถอนไปแล้ว 0.15 บาทนะทุกคนนี่นะครับเข้ามาก็สามารถถอนได้เลยนะทุกคนเข้ามาก็สามารถถอนได้เลยนะครับก็ถือว่าเล่นง่ายอยู่นะครับ นี่กดแบบนี้นะครับทุกคน นี่ ตัวนี้เป็นเกมฟรีนะทุกคนตัวนี้นะครับเป็นเกมฟรีนะครับ ก็ไม่ได้ใช้เกมลงทุนอะไรนะทุกคนตัวนี้นะ นี่นะก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่นะตัวพวกนี้นะครับก็มันจะให้เรานะครับทำการดูวิดีโอนะนี่ตรงนี้นะครับเพื่อรับแล้วก็ถอนออกมานะทุกคนเดี๋ยวผมกดลองดูแล้วกันนะทุกคนกดลองดูแล้วกันนะครับตัวนี้ก็เป็น เกมแนว หาเงินนะทุกคนเป็นเกมแนวหาเงิน ออกดูวิดีโอนะทุกคนออกดูวิดีโอนะครับสำหรับเกมนี้นะ โอเคเหลืออยู่ประมาณ3วินะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราก็ทำการกดออกแล้วกันนะทุกคนเฮ้ยอะไรมาวะ ให้เรากดแบบนี้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> กดอะไรเนี่ยทุกคน ว้าว เดี๋ยวเรากดออกแล้วกันนะครับทุกคน นี่กดออกแล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาสุ่มกันว่าเราจะได้เงินหรือได้เพชรนะครับตรงนี้นะก็ได้เงินนะทุกคนนี่นะครับ 0.18 บาทนะทุกคนนี่นะครับดูวิดีโอ1ครั้งเองนะครับหลังจากนั้นกดถอนนะครับนี่ กดถอนไป1ครั้งนะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาเช็คดูกันว่าเราจะสามารถ รับได้ทันทีหรือไม่นะครับกดต่อไปนะทุกคนนี่นะครับนี่ เดี๋ยวเราก็จะทำการรอนะ ไม่รู้ว่าจะเข้ามาไหร่นะ กดตรงไหนโอ้ตรงนี้อ่ะทุกคนตรงนี้ครับก็หมดแล้วนะทุกคนนี่นะครับเราก็เล่นด่านต่อไปถือว่าเล่นง่ายนะทุกคนนี่ครับถือว่าเล่นง่ายนะครับนี่ตรงนี้นะ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเมนูตัวนี้นะครับเป็นภารกิจด้วยอ่ะทุกคนเฮ้ยตัวนี้ผมยังไม่เคยทำนะสักแอปเลยอ่ะทุกคนสักแอปที่ทำภารกิจครบ 1,500 บาทเลยนะตรงนี้ยังไม่เคยทำถ้าใครทำได้ก็มิ้นบอกหน่อยนะทุกคนมิ้นบอกหน่อยนะครับเกมนี้ก็ถือว่าดีนะครับถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 0.15 บาทนะครับใช้เพชรประมาณ0ไม่ใช่0ดิใช้เพชรประมาณ15เพชรนะฮะทุกคน ตัวนี้ก็สามารถชวนเพื่อนได้นะครับถ้าใครมีเพื่อนเยอะๆนะสำหรับตัวนี้นะนี่นะครับก็ตัวนี้ก็น่าจะเป็นการถอนนะตัวนี้นะครับเมนูตรงนี้ ก็มีแค่นี้นะทุกคนก็มีแค่นี้นะครับสำหรับคนที่อยากลองทำดูนะทุกคนอยากลองทำดูก็สามารถทำได้นะ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่แบบนี้นะ โอเคนะครับสำหรับคนที่อยากลองทำดูนะทุกคนสำหรับคนที่อยากลองทำดูเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันนะครับใต้ล่างคลิปนะทุกคนใต้ล่างคลิปนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันนะสำหรับคนที่อยากลองทำดูนะสำหรับเกม Amazing Bubble นะทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับโอเคนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับถ้าใครอยากลองเล่นเดี๋ยว ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปละกันคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ